สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผม Nun Gamer นะครับ นี่ผมจะมาสอน เอ เอฟ เค Portal นะครับผม สอนแบบ อ่า ปล่อย เอ เอฟ เค ไว้แล้วเราสามารถไปทำอย่างอื่นได้แบบ เปิดดู YouTube หรือดูหนังฟังเพลงได้หมดนะครับผม โดยโปรแกรมนี้ เป็น ผมว่าดีมากเลยนะ โคตรชิลอะ อ่ะ มา ผู้ทางทำเอง ลองเลยดีกว่า โอเค อันดับแรกนะครับ เราต้องมีโปรแกรม Mumu ก่อน Mumu Player โหลดในเน็ตได้นะ อ่า พิมพ์ Mumu ไป Mumu Player แล้วก็อันแรกเลยครับ เนี่ย กดโหลดได้ แล้วก็โหลด แค่นี้แหละ เข้าเลย นี้แนะนำวิธี เอ เอฟ เค เฉยๆนะครับ ส่วนตัวละครนี่น่าจะไม่เหมือนกันหรอกมั้ง ก็เอาไปปรับแต่งเอานะครับ ตามที่ทุกคนมีตัวละครอยู่แล้ว อ่ะ เข้ามานี่ก็โหลด โหลดจาก Play Store นี่เลยนะ อ่ะ นี่ผมโหลดไปแล้ว โอเค เข้า มันก็อาจจะช้าๆหน่อยนะ ไม่รู้ว่าช้าที่ เน็ตหรือเครื่อง <laughs> หรือโปรแกรมก็ไม่รู้นะ มันเป็นโปรแกรมที่ดีมากนะผมว่า แบบทำ มันทำตามเราอะเห็นไหม มีเมาส์อยู่ตรงนี้ด้วย เมาส์ซ้อน แบบทำตามเราแบบ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อะ ถึงจะไม่เป๊ะมากก็เถอะ ถึงจะไม่เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์อะนะ โอเค เขาเรียกอะไรอะ ดีเลย์ปะ โอเคนะครับ นี่กด หรือเราจะกดเริ่มตั้งแต่หน้าแรกเลยก็ได้ นี่ผมเข้ามาเซิร์ฟ B ตัวเอง โอเค พอเข้ามาแล้วเนี่ย กดนี้เลยครับ เราจะมาเริ่มอัดกัน กด พอกดติ๊กมาแล้ว โอเค เราก็มาตรงนี้ Operation กดปุ๊บ นี่ นี่คือที่ผมทำไว้นะ เยอะมากเลยอะฟาร์มเพชรก็ได้ ฟาร์ม ฟาร์มได้หมดอะเอาจริง นี่ที่ผมทำไว้ ทุกคนก็ไปตั้งค่าไปปรับแต่งเอานะครับผม ลองดู โอเค กดนี้เริ่มอัดเลย อ่า เริ่มละ นี่เริ่มแล้วนะครับ รอ สัก สิบวิ อ่า มาเรากดนี้ Teleport หรือไม่ต้องกด teleport ก็ได้ กดเริ่มจากนี้ก็ได้ แต่ผม ทำแบบนี้ สะดวกกว่านะ โอเคมาละ ก็กดกระเป๋า กดคลิกครั้งหนึ่งไม่ติด นี่คือเราคลิกแล้วนะ แล้วครั้งที่สองถึงจะติด โอเค แล้วก็มากดตรง portal แล้วกดประตู นี่คือประตูที่ผมซื้อไว้นะ อ่า แล้วกดใช้ ปุ๊บแล้วกดเริ่ม กดเริ่มเลย กดรัวๆย้ำๆไป เผื่อไม่ติด <laughs> โอเค เข้ามาละ พอเข้ามาปุ๊บ เราก็ scroll เมาส์ครับ เลื่อนลูกศรลงอ่ะ ซูมออก หนึ่ง สอง สาม สี่ แค่นี้ก็ได้ แล้วกดเริ่ม หรือทุกคนมีแบบตัวมีแบบอะไรก็ ไปปรับแต่งได้เลยนะครับ แบบวางตัว วิธีวางตัวหรือเอาที่เราถนัดอ่ะ ของผมชอบเล่นหลังอ่ะ ของผมมี ตัวฟาร์มตังสองตัวแบบ ใช้นี่ด้วย มันถึงฟาร์มได้เยอะ ชิลมาก หรือใครมีแค่บูมาก็วางเลยก็ได้ นี่คร่าวๆของผม มันจะมี delay หน่อยนะ เนี่ย พอมา สัก พอหมด เห็นไหม โอเค แล้วก็วางตัว เนี่ย speed บาร์กอนใช้นี่ อัพตัง มัน มันเป็นเฉพาะใช้นี่หรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะ เพราะผม mythic ตัวแรกผมก็เลยได้ใช้นี่เลย <laughs> ก็สุด พอมาปุ๊บ วาง รีไวนี่วางไว้ตรงไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกัน โอเค เนี่ยเริ่มกระตุกแล้ว วางปุ๊บ วางบูมาต่อ โอเค ที่วางแล้ว <coughs> มือมันลั่น เมาส์มันลั่น วางแล้ว โอเค เดี๋ยวเขาอัพ มันเริ่มกระตุกแล้ว งั้นวางรีไวเพิ่มสักตรงนี้ ให้มันเคลียร์มอนอ่ะ พอมอนเยอะแล้วมันกระตุกอ่ะ ไม่รู้ว่าเซิร์ฟไม่ดีหรือเป็นที่ผมเอง โอเค กด ค่อยๆทำนะครับ มัน มันมี delay อยู่อ่ะ มันไม่ได้แบบ เป๊ะร้อยขนาดนั้นนะ กด วางอีกสักตัว โอเค ค่อยๆกดค่อยๆไป ดีเลย์มันเยอะ มันจะได้ไม่ มันไม่เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ อ่า ปรับลาดเลย เอาตรงผมเล่นหลังนะ อันนี้ผมแบบ ดีวายได้ น่าจะบัฟดี ดีในระดับหนึ่ง มันเลยวางหน้าได้ เพราะวางเริ่มต้นผมก็ หมื่นสามแล้ว อัพตังต่อ โอเค แล้วก็ วางนักสืบช่วย เพราะหลังๆมันมอนมิโลมา โอเค แล้วก็ปรับลาส ปรับล่าสุดไป ให้มันตีมอน ให้ตีเกาะ สลายเกาะไว้ โอเค กดย้ำๆก็ได้ เผื่อไม่ติด โอเค อ่ะ เว็บสิบเอ็ดแล้ว ปรับตัวเลยดีกว่า อ่า เอาตรงเวลาอัพตัวเนี่ย ค่อยๆคลิกดีกว่า เผื่อมัน มันกระตุก ถ้ามันไม่ติดนะ เผื่อแบบอัพเกินเงี้ย อัพเกินจำนวนตังค์ ไอ้ผมว่าอัพตังค์แค่นี้ก็พอแล้ว พอดีไหมเนี่ย <laughs> อีกสักขั้นไป ไงก็ตัวเราก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว โอเค เอาแค่แค่นี้พอ เวลสามก็หยุดอัพตังค์แล้ว จะได้วางตัว จะได้อัพตังค์ เอ๊ะ ตังค์ไม่ต้องอัพดิ โอเค อ่า อัพ นี่เรียวายผมสุดแล้วนะ อีโวเรียบร้อย <coughs> เสร็จแล้วก็วาง S ต่อเลยกัน แผงหลังนี่แค่สองตัว มิติกสองตัวก็ ผ่านฉลุยแล้วนะ โอเค หนึ่ง สอง ค่อยๆกด <laughs> สาม โอเค เว็บสิบห้านะ ขายตัวเลย ปึ๊ <laughs> delay delay กระตุก lag นวงๆหน่อย ปึ๊บขายตัวโอเค โอ้ยกระตุกเว้ย หน่วงมาก ผมอยากทดลองเฉยๆนะว่าแบบ ถ้าวางไว้แค่เนี้ย มันจะผ่านหรือเปล่า แถวหน้าโอเคสลายโล่เสร็จแล้ว ฟึบขายทิ้ง ขายทิ้ง ขายทิ้งโอเค ชิวครับชิวชิว โปรแกรมนี้เนี่ยผมว่ามัน สำหรับผมนี่ถือว่าดี ถึงจะไม่ ให้คะแนนไม่เต็มสิบก็เถอะแต่ก็สักแปดสักเก้าอะ มันไม่ต้องทำอะไรเยอะเหมือนเราเล่นเองถึงมันจะมี delay หน่อยก็เถอะ ค่อยๆค่อยๆอ่ะ ทำแบบค่อยๆวางค่อยๆเล่นไป อ่ะสองตัว damage นี้ แสนหนึ่ง damage นี้แปดหมื่น วางแค่สองตัวแถวหลัง ก็ผ่านนะ ผ่านปะผ่านแหละ <laughs> น่าจะผ่านโอเคเรียบร้อยผ่าน พอจบแล้วก็ รอสักสิบวิ เนี่ยตรงนี้ก็ได้อ๋อผมก็จะกด ที่แปดนาทีแล้วกัน โอเคตรงนี้ก็ได้ ผมอยากรู้เฉยๆว่าจะได้ตัวไหมก็คลิกๆไป กดย้ำๆกับล็อบบี้ โอเค เดี๋ยวรอปิดนะ รอ stop มาละรอสักห้าวิ หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเคประมาณนี้ กด แล้วก็ save ชื่ออะไร solo portal save อ๋อไม่ได้ ซ้ำ โอเค นี่ ที่ผมทำไว้นะ <laughs> เยอะมาก แล้วอย่าลืมนะครับก่อนที่เราจะเริ่ม เริ่มกดนี่นะ ตั้งค่าก่อน แล้วก็มากดตรงนี้ติ๊กแล้วก็ save เวลาแบบมันจบเงี้ยเราจะได้แบบ มันจะได้อ่าเล่นซ้ำไปต่อเรื่อยๆ โอเคไปเรื่อยๆมันจะได้ไม่หยุดนะครับ โอเคแล้วการทิ้ง นี้เราเดี๋ยวจะทดสอบเริ่มเลยนะอันนี้อย่าเพิ่งไปกดอะไรนะอย่าไปกดอะไรเลย เดี๋ยวมันเหมือนแบบเข้ามาตอนแรกอะแล้วเริ่มอัดเลย นี่เข้าเกมมาเริ่มปุ๊บเริ่มเล่นโอเคเริ่มแล้ว ผมอธิบายงงไหม น่าจะงงนะ <laughs> ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เนี่ยอ่ามันทำตามแล้วนะ เมาส์ผมอยู่ข้างล่างนะ เนี่ย ปึ๊บ อ่านี่คือกดครั้งที่หนึ่งกระเป๋าไม่ติด อ่าแล้วกดครั้งที่สอง อ่าติดละ ผมถึงได้กดถึงสองครั้งกด portal เนี่ยตามตามเราทุกอย่างอะ โปรแกรมดีมาก <laughs> อ่ากดเริ่ม <laughs> กดโคตรรัวเลย ถ้าใครมี ตัวที่แบบมีอะไรนะ buff มี buff หรือมีอะไรอ่ะอ่า ถ้า map เก่ามันเรียกว่าอะไร unique ก็ ก็ชิววางตัวเดียวก็ผ่านแบบ โอ้โห เนี่ยซูมเมาส์ออก เริ่ม มันจะทำตามเราทุกอย่างเลยอะ ถึงจะมี delay มันจะมี delay หน่อยอะแล้วก็ อดทนเอานะครับ ก็พยายามแบบวางให้มันดีๆรอสักแป๊บค่อยวางค่อยอัพตัวประมาณเนี้ย โอเค เดี๋ยวจังหวะนี้ทุกคนก็ ปล่อย ไปถ้าสามารถแบบไปดู YouTube ทำอะไรก็ได้ อ่ะ ฟังเพลงชิวๆปุ๊บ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  เล่นเกมเหมือนก็ได้แต่ถ้าคอมเราแรงพอนะ <laughs> ของผมมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่มันก็เลย นี่แหละอาจจะหน่วงๆหน่อย แหลกๆไม่รู้เป็นเพราะอะไร เครื่องกากนี่หรอ หรือเน็ตเน็ตกาก อ่าลังเลวางไหนดี อ่าวางไม่ติด <laughs> เห็นไหมเมื่อกี้วางบูมาไม่ ไม่ติดด้วยนะ <laughs> เราก็พยายามแบบ ค่อยๆกดคลิกวางคลิกซ้ำก็ได้อย่างเงี้ย ถ้าจะวางตัวคลิกซ้ำๆ เห็นไหม <laughs> แย่แล้ว <laughs> บูมาตัวนั้นมันไม่ติดว่ะ เห็นไหม เนี่ยมันจะมีดีเลย์แบบบางครั้งก็ไม่ติด ไงทุกคนก็ ปรับแต่งเอานะครับ ตามที่สะดวกกันเลย ทำตามที่เราทำเมื่อกี้ทุกอย่าง ชิลโคตร ไปดูกลุ่มดิ กลุ่มเขาโค้ด อย่าลืมมาพากันมาใส่โค้ดด้วยนะครับ ได้รีโหลเยอะมากเลยนะ อันนี้ก็ โค้ดใหม่โคตรยาวอ่ะ ได้เยอะมาก ได้เพชรได้ที่รีโหลสุ่มรีโหล คนไทยไปไหนหมดอ่ะ อ่านี่ Discord คนไทย <laughs> คนไทยช่องนี้นะคนอังกฤษ อะไรโปรตุเกส เอาเรื่อง โอเคกลับไปดูต่อ เป็นไง อ่ะก็ยังทำตาม ก็ยังทำที่เราแบบตั้งไว้เมื่อกี้นะ อันนี้ก็เป็นที่เน็ต ที่เน็ตด้วยมั้ง หรือเป็นที่เซิร์ฟ <laughs> ไง นี้ไม่รู้ว่าจะเป็นประโยชน์ต่อ คนที่เข้ามาดูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อันนี้ผมมาแนะนำเฉยๆที่ผมใช้ ฟาร์มได้หมดนะครับ ฟาร์มเพชร ฟาร์มอะไรก็ได้ ลองศึกษาลองตั้งค่านะครับผม จะได้รู้วิธีใช้ เห็นไหม <laughs> บูมาตอนนั้นวางไม่ติดว่ะ โอเคคลายอีกรอบ ตานี้จะผ่านหรือเปล่านะ เพราะเอสเราก็ ยังไม่ได้อัพอีกขั้นด้วย เห็นไหมพอมัน delay มากๆก็แบบ มันไม่อัพต่อด้วย <laughs> ไม่อัพอีกสักขั้นหนึ่งอะ เราไม่ได้กดด้วยดิ เอาจริงแล้วเว็บสุดท้ายนี่ ถ้าตังเหลือก็หากดอัพตัวไปเลยนะ ถ้าคนแบบ ถ้า กลัวไม่ผ่านกันจริงๆ ตังเหลือก็อัพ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 ไป เดินช้าจัง เฮ้ยยังเหลือโล่อีกเลย ปุ่มเอ็นไทเหรอ เอาละจะตายไหมนะ จะตายหรือเปล่า โอเค AFK โซโล่ได้ อ่า เรียบร้อย โอเคครับ ผ่านละ อ่า ดู ดูจนสุดเลยนะ <laughs> ว่าเรา ทำไว้จะ perfect หรือเปล่า โอเค ก็ยังไม่ drop ลงขนาดไหนก็ยังไม่ drop ทรงจินอู drop ยาก drop เย็นจริง โอเค อ่ะ เอาแค่นี้แล้วกันนะครับ เนี่ย ถ้าปล่อยต่อไปมันก็จะ ไปต่อ เห็นไหมอ่ะ เริ่ม x สองแล้ว run script สอง แต่ผมพอแล้วนะ พอละ อ่า เดี๋ยวรอดูสักพัก อ่ะพอละ โอเค ประมาณนี้ อ่ะมันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ลบก่อนแล้วกัน <laughs> ของผมมีที่สมบูรณ์ไปแล้ว ที่ผมทำไว้นะ ลองทำตามนะครับ ก็แบบแต่ละคนมันตัวละครก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว หรืออาจจะเหมือนกันก็ได้ บางคนนะ ใครที่ถนัดสูง โอเคครับสำหรับ วันนี้ก็พอเท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย